ครับ สวัสดีครับ วันนี้ life park ออกกำลังกายนะฮะ ก็มาติดตามนักกีฬาของทีมเรานะฮะ ซึ่งส่งเพียงคนเดียวนะ จะสู้เขาได้ไหม เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนว่าความในใจเป็นไงบ้างก่อนแข่ง
เน้นจบครับ เน้นจบ เน้นจบแล้วก็จะ ดึงระยะเรื่อยๆแหละครับ ก็ว่าย3 โลวิ่งอีก 5 กิโลก็เน้นจบนะครับ
โล ตอนนี้ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม
เฉยๆปกติ
เฉย
เพราะว่าไม่ได้ว่ากดดันอะไรก็คือว่ามา challenge ตัวเองกับว่าให้มันจบอ่ะ ให้มันจบรายการนะประมาณนั้นวิ่งก็เรื่อยๆ เอาระยะที่ซ้อมมาตามปกติ ไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเอง
เปรียบตรงเราเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหม
ใช่ เจ้าถิ่น
เออ
งูดินเจ้าถิ่นครับผม ใช่มังกร มาจากที่อื่นจะสู้งูดินได้ไหมแค่นั้นแหละ <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ใช่เน้นจบเน้นจบ
อ่า
สวัสดีทุกท่านค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันครับ
ต้อนรับสู่ MJ Aquathlon ค่ะ และร้อยโทภาสสมสกุลนะคะ ประธานเจ้าที่บริหารสิริพลารีสอร์ทค่ะ และขอบคุณไทยรันค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ดร ปุยยานนาวรัตน์ ฮัลโหล ขอขอบคุณไทยรันด้วยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนะคะ แล้วก็มี brand ambassador ด้วยนะคะ นอกจากโค้ชช้างแล้วก็ยังมีคุณสาวน้อยฤดีพันธ์แสงชูโตค่ะ นักว่ายน้ำและครูสอนดำน้ำนักไตรกีฬาด้วย และคุณมุจิรารัตน์พัทรจริยากุลค่ะอดีตนักว่ายน้ำครูสอนโยคะและนักไตรกีฬา และคุณอาร์ตศิระเมธนัทวัฒน์เมธินนักว่ายน้ำและนักไตรกีฬาค่ะ และก็คุณมดจากไตรหับด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรที่น่ารักของเราทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมาได้ให้พวกเราได้มาร่วมสนุกกันนะคะพี่เบจิย้ำค่ะว่าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีการเพิ่มเวลา cut off ให้กับทุกระยะนะคะเพื่อให้ทุกระยะได้แข่งขันอย่างเต็ม ที่และหัวใจหลักนั่นก็คือความสนุกค่ะ วันนี้มีนักกีฬานะคะที่เรียกว่าเป็นนักกีฬา elite เป็นอดีตทีมชาตินะคะ เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงมาร่วมด้วยแต่ ที่สำคัญก็คือมีนักกีฬาที่เพิ่งจะเริ่มเข้าการแข่งขัน aquathlon นะคะก็มาเปิดซิงที่เวทีนี้ที่งานนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะขอให้แข่งขันกันอย่างสนุกสนานค่ะเอาละค่ะ เก็บภาพเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมไหมคะ
แล้วออกไปทางด้านขวา ด้านขวาของทุ่นนะครับ โดยที่เราจะต้องว่ายน้ำ4รอบ ในแต่ละรอบนะครับ สามารถขึ้นมารับน้ำอาหารได้ แต่รอบสุดท้ายนะครับ เราจะต้องมาเข้าเส้น finish ที่ตรงนี้นะครับ ในขณะที่ของคนอื่นเขาเราไม่ต้องไปมองเขานะครับ คนอื่นเขาจะต้องวิ่งผ่านไม่ได้เข้า finish ของระยะ 5 โล 3 โล 1.5 โล เพราะเขาจะต้องไปต่อที่การวิ่ง แต่ของเราที่เป็น นักว่ายน้ำ10 กิโลอย่างเดียว เราจะต้องมาผ่าน finish ตรงนี้นะครับ เพราะเส้น finish ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่เช็คเวลาทั้งทาง start in และ start out การปล่อยตัวของระยะ 10 กิโล เราจะปล่อยไปทีเดียวพร้อมกัน ทีเดียวเลยนะครับ ผ่าน chip start ตรงนี้ก็คือเริ่มนับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกไปก่อนหรือวิ่งมาทีหลังไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผ่าน เส้น chip start ไปแล้วเต็มที่แต่จะต้องวิ่งผ่านมาทางด้านขวา ซึ่งเราจะต้องเล็งไปที่ทุ่นสีเหลืองทุ่นไกลที่สุด นะครับ เล็งไปที่ทุ่นไกลที่สุด แล้วก็จะมาทุ่นสีส้มนะครับทุ่นสีส้ม ซึ่งจะอยู่ด้านขวามือของเรา แล้วเราก็จะไปสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยิงกลับมาที่เส้นนะครับ ยิงกลับมาที่เส้น เราจะต้องวิ่งผ่าน ส้มทุ่นสีเหลืองด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งระหว่างทุ่นสีเหลืองกับกรวย จะมีเซ็นเซอร์นะครับแล้วเราจะขึ้นมาทานน้ำแล้วเราก็ลงไปตรงนู้นได้นะครับขาลงก็คือลง ด้านทุ่นสีเหลืองนะครับ ให้ทุ่นสีเหลืองอยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ทุกคนสงสัยอะไรไหมนักกีฬา10 กิโลมีอยู่20 คน25 คน
นักกีฬาที่ยังไม่ได้เข้าทำการแข่งขัน โลอ่ะโอ้ย อ้วนว่าย10 โลอ่ะแม่งเอ้ยเด็ดว่ะ
ตอนนี้ก็ปล่อยนักกีฬา10 กิโลไปแล้วนะครับ
หุ่นไม่ใช่ อุปสรรคเลยอ่ะ
ใช่ใช่ อ๋อ
หุ่นไม่ใช่อุปสรรคเลยนะ แต่เขาดึงฟรีตายกันหมดเลยนะ แต่นะมันดึงยากอยู่
เออใช่ใช่
ต้องเล็งเหลี่ยมดีๆเลย
ที่สังเกตเมื่อกี้นะ
น้ำพัดมา ดูว่ายเผื่อไปทางนี้ฝั่งนี้หมดเลยนะ
ส่วนใหญ่นักกีฬาใหม่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยชุดเนี้ยที่เขาพา
เนี่ยว่าเขาว่ายเผื่อมาฝั่งนี้หมดเลยนะ
อ่า
ไปนู่นละ ทุ่นเหลือง เห็นไหมเขาว่ายเผื่อ
อ๋อทุ่นนู่น10 กิโลอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อทุ่นเหลือไกลๆนู่นนะครับ
แต่คลื่นก็ใช้ได้คลื่น ถือว่า แรงในระดับหนึ่งเลยนะผมว่า
แรงเลย
ประมาณกับ 80 เซนกับเมตรเลย ดูดิ ว่ายยากอยู่นะ
อ่า ว่ายกบน่าจะดี
ใช่ใช่
1.5 kilometers นะคะ
ว่ายกบมันไล่มอง เปลี่ยนแปลง ตอนแรกผมว่าจะว่าย ฟรีสไตล์ดึงเขาแต่อันนี้ก็ดึงคนฟรีสไตล์เหมือนกันนะ น้อยที่ดึง
ส่งเสียงได้แต่เดินเข้าไปส่งเสียงได้ค่ะ เย้
พี่3 กิโลพี่ไปถึงไหน
นู่นครับไป ส
ส้มๆไหม
ี สีแดง
สีแดง
ใช่ไม่ใช่สีเหลืองสีเหลืองนู่นจะ10 โลครับไปสีแดงแล้วก็ยิงยาวไปนู่น แดงนู่นแล้วก็ยิงยาวกลับมา
อ๋อ
อันนั้นอะไรวะ
วิ่งอ้อมนี่
ที่มันลองจากกันนั่นหน่อย
ใช่วิ่งอ้อม
โอ้10 โล
ขึ้นนี่
สีเหลืองนู่นอ้อมมานู่น
ใช่สี่รอบ
สี่รอบด้วย
สี่รอบครับ
โอ้
โอ้
ถ้า 1.5ก็แค่ ไป สีนู้น
อ่า
สีแดงกลับมานี่สีแดงนี่กลับมานี่มาจบวิ่งขึ้นไปวิ่งต่อได้เลย
อ่า
โหเอ็นไปทางซ้ายหมดแล้ว
มันต้องเบียดมาทางเนี้ยเห็นไหมเพราะมันไล่อ่ะ
อ่า
เออ ลมมันไล่คลื่นมันไล่เราต้องว่ายเผื่อไปนู่น
มันจะได้ตีเข้านะ
ใช่ต้องได้ตีเข้า
เนี่ยในการแข่งก็ต้องมีการวางแผน ล่วงหน้านะครับ
ยังมีนักกีฬาบางท่านนะคะที่
ただ
ก็วิ่ง
風に揺られて
Blue Blue and Red Runner นะคะ
何も考えずにただ雲を眺めて
รวมไปถึงทีมที่สนับสนุนให้เป็นโปรโมทและก็ช่วย challenge ไปเรื่อย
過ごすのもいいよね。誰しも
ตุ๊ก
何かしら
ตุ๊ก Open Water Marathon Thailand นะคะ
使命を抱えてる。ただ
ตุ๊กตุ๊ก Own Run Thailand ค่ะ
それだけのこと
มีตุ๊กตุ๊กวิ่งไหลถนนด้วย
悩むのはもうやめた。
และเพจ Fit Life Thailand ค่ะ
さざ波の音に癒されてく。
วันนี้อยากจะ
奇跡を運ぶ風の音、
ขอบคุณประชาชน
時を閉じ込めて。
ขอบคุณตลาดทุกท่านที่กล่าวถึง และที่สำคัญก็คือ
Shining Star 綴れば夢に眠る幻が
นะคะ
手のひらに降り注ぐ。
ก็
新たな世界へ I'll be for my sensation。果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光、ときめきを感じて。
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. Just go on.
ไหนใครรอด มีไหม ไม่มีนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ต่อไปนะคะ ผิวของเราจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมจิต้องขอบอกกันนะคะว่าการเตรียมงานของ MJ Aquathlon เนี่ยเมจิเตรียมงานมาทั้งหมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ การแผนทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลยนะคะ ด้วยสถานการณ์ตั้งแต่ในเรื่องของสถานการณ์โควิดเมจิก็คอยให้ทีมงานเฝ้าดูอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงน้ำมันรั่วนะคะ ส่วนตัวเมจิเองก็คอยเช็คข่าวตลอดเพื่อมั่นใจว่านักกีฬาเองจะต้องปลอดภัยด้วย เราพยายามเช็คข่าวทุกที่นะคะ สุดท้ายแล้วเมจิก็เลยตัดสินใจว่าเอาตัวเมจิเนี่ยแหละลงมาว่าย ไปกลับ 4 กิโลให้มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นน้ำมันจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเราดูจากแหล่งข่าวเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมาหรือยังหรือยังไม่มาหรือยัง จนเมจิต้องมั่นใจว่าถ้านักกีฬาว่ายแล้วอย่างแรกเลยสุขภาพและความปลอดภัยของเขาจะต้องมาก่อน สำหรับวันนี้นะคะ ในครั้งแรกนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่สะดวกหรือว่าติดขัดอะไรไปเมจิเองในนามของเจ้าของงานหรือว่าคนจัดงานนะคะเมจิต้องขออภัยนักกีฬาทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ ได้เวลา relax กันแล้วนะคะ ทุกคนก็ enjoy กันไปแล้วนะ เราถึงเวลาประกาศผลรางวัลแล้วถูกไหมเอ่ย
ค่ะเดี๋ยวขอขอบคุณพันธมิตรก่อนที่เราไล่เรียงตั้งแต่เมื่อเช้า
เรามี ใช่แล้วค่ะ เราต้องขอบคุณจริงๆเลยนะ เพราะว่างานนี้เราจะเกิดขึ้นไม่ได้นะ ถ้าเรามีเมจิต้องใช้คำว่าพันธมิตรดีกว่า ต้องใช้คำว่าพันธมิตรแล้วก็มิตรภาพที่ support งานนี้นะคะ แล้วก็ร่วมกันทำงานกันตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เอาเบียร์ลง
งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆ ถ้าเราไม่มีมิตรภาพแล้วก็พันธมิตรเหล่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะได้แก่บริษัทคอเคมาติสจำกัดค่ะ
ขอเชิญพี่ช้างเลยค่ะ พี่ช้างด้านหน้าเลยค่ะ
สิรินพลารีสอร์ทนะคะ
พี่โทนี่นะคะ เป็นทั้งผู้บริหารและเป็นกรรมกรด้วยนะคะ
ไทยรันค่ะ Sport Specific Thailand นะคะ
คุณเดวิดค่ะ วันนี้นะคะ มา support
State Find the Real You ค่ะ
อุปกรณ์ด้วย State File นะคะ
ไตรหับค่ะ
ไตรหับคุณโบ๊ทค่ะ
Bio Racer ค่ะ
Bio Racer วันนี้ไม่มานะคะ
Two Time You and Rev Runner ค่ะ
Two Time You
แล้วก็ขอบคุณเพจที่สนับสนุนในการแชร์ข้อมูลเราด้วยนะคะ Facebook Open Water Marathon Swimmer นะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ไหนแล้ว Facebook Open Marathon Swimmer อยู่ไหนคะ กลุ่มเพจอยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ Go Tri Thailand ค่ะ วิ่งไหนกันบอกด้วยและ Fish Light Thailand ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณโบ๊ทได้เลย
เชิญคุณโบ๊ทค่ะ
ก็ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณเมจิต้องเรียกว่าพันธมิตรดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ พี่ช้างนะคะ เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเมจินะคะ ตั้งแต่เราออกเรสกันเนี่ย อย่างแรกที่เราสองคนทำคือว่ายน้ำแล้วก็วิ่ง ทำทุกรูทเลยค่ะ ตั้งแต่ว่าย เอ๊ะ พอว่ายเสร็จเราจะมาวิ่งบนชายหาด จากชายหาดไปเส้นไหนดี เราทดลองกว่าจะมาลงเอยกันที่Aquathon Swim แล้วก็รูทแบบนี้ พวกเราเอาตัวเองลงไปวิ่งกันทุกๆเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็คอนะคะ วันนี้ก็มาแจกอาหารเสริมไอศครีมด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลนักกีฬาด้วยวันนี้พี่ช้างก็มาในนามของคอ ขอบพระคุณมิตรภาพที่มีให้และคำปรึกษานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อีกคนนึงนะคะ เป็นเด็กฝึกงานใหม่ของเมจินะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ คือเป็นเจ้าของของที่นี่เลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของธรรมดานะคะ เมื่อเช้าก็ไปช่วยขนน้ำแข็ง โต๊ะที่พวกเรานั่งกันอยู่นะคะ ก็ฝีมือของอาเฮียนะคะ เก้าอี้ที่เรานั่งบอกเออดีนะ สงสัยต้องมาจัดที่นี่บ่อยๆแล้ว เพราะว่าผู้บริหารก็เป็นสมาพนักงานช่วยแบกด้วย พี่โทนี่นะคะ เขาตั้งใจที่จะให้สถานที่นี้เป็นสถานที่เขาเรียกว่าเป็น Sport and Travel นะคะ ก็ต้องการที่จะสนับสนุนนักกีฬานะคะ นอกจากมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เขาเรียกว่าเล่นกีฬาด้วย และในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ พี่โทนี่ก็จะมีกิจกรรมกีฬาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็วันยังไงก็ถ้าเกิดติดตามข่าวก็ฝากติดตามได้นะคะ ในเพจของสลินพลาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสถานที่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เหตุการณ์น้ำมันเหมือนกัน เราสองคนทั้งว่ายนะคะ นั่งเรือ ไม่ใช่นั่งเรือธรรมดานะ ออกไปให้ไกลที่สุดให้รู้ว่ามันไม่มีกลิ่นน้ำมัน แล้วเราก็ขับรถกันไปที่ตรงนิคมอุตสาหกรรม เพื่อให้ดูว่าการรั่วไหลของน้ำมันเนี่ยมันจะมีผลกระทบถึงตรงนี้หรือเปล่า เราเฝ้าดูเฝ้าระวังกันตลอด ก่อน งานพี่โทนี่ก็คอยมาดูนะคะ ปรับหน้างานให้ทุกอย่าง เราพูดกันเสมอค่ะว่าความปลอดภัยคือที่หนึ่งที่เราจะต้องทำใน race นี้นะคะ อีกคนหนึ่งคุณโบ๊ทนะคะ ต้องบอกว่ามิตรภาพ คุณโบ๊ทเนี่ย เป็นอาจารย์สอนรายละเอียดคนแรกเลยในการเล่นไตรกีฬาของเมจินะคะ สนามแรกก็คือลากูน่าก็ไปคว่ำโชว์แกหลายรอบเลย ยังเก็บก่อนเก็บอาการก่อนเก็บอาการ เดี๋ยวดูนะคะ
ただ風に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。新たな世界へ I'll be for my sensation。果てしない道の向こうで。
ตัวอย่างมันเป็นแบบตัวอย่าง